เฮ้ยนายกินป๊อปคอร์นชิวๆเฮ้ย มา เฮ้ <laughs> พวกแกน่ะตายแน่นอนเอออะไรเนี่ยเกิดขึ้นฮะ จะหนีไปไหน เฮ้มานี่เลยนะ เออนี่เลย เฮ้ยไม่นะแกตายเออ ไปจะไปไหน ดีมากเลยครับ อืม เอาละไอ้พวกนี้ ยิงลำแสงได้ <laughs> สวัสดีจะมาจัดการแกเองหวัดดีแกน่ะตายแน่วันนี้นะเอ้ย อะไรเนี่ยโอ๊ย เฮ้ยแกอย่ารอดเลยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยไปละไอ้เหี้ย โอ๊ยโดนต่อยแต่ไม่ใช่โดน ทุกอย่างโอเคดีแล้วล่ะน้ำมันสปีกเกอร์แมนนี่นะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นน่ะ มาแล้วฉันจะช่วยสปีกเกอร์แมนเอง ได้เวลาแล้วยิงเลย อยู่นี่แน่ แกจะทำอะไรเนี่ยไม่มีวันหรอกฮะไม่นะรถถัง ถึงตาแกแล้วล่ะ